มามามา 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 ต้นมะพร้าวถอยฮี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  ถอยถอย ถอยจุกถอย ถอยมาถอยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 หนีมันก่อนโอ้ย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  โอ้ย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 มันจะหลุดนั่นมันหลุดทั้งต้นแล้วนั่นโอ้ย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 หลุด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 แน่นอนมามาเฮ้ย โอ้ ยังอีกมามา ไปตรงไหนดี โอ้ ตกหลุมบ่นี่เดี๋ยวนะครับ ไม่ใช่ผมจะตกหลุมบ่ นี่ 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 นี่นี่ เราสละต้นมะพร้าวหนึ่งต้นนะครับ เราสละเลย เราสละเลยนะ ดื้อมาก ดื้อมากดื้อมากต้องเจอ ดื้อมาก เด็กดื้อต้องเจอเด็กดื้อต้องเจอ เด็กดื้อต้องเจอแต่ก็ไม่ทัน เด็กดื้อรู้ทันกดเล่นเลย เด็กดื้อรู้ทันนะครับ อดเล่นเลยนะครับผม เด็กดื้อรู้ทันอ่ะทุกคนนะครับ โอ้ ไม่ทันอ่ะ ไม่ทันอ่ะทุกคนแจงรู้อ่ะ หนูไม่ดื้อเลยนะอ้วนเชื่อฟังทุกคำนะครับผมแม่เด็กคนนี้ว่านอสอนง่ายจริงๆเลย หลุดแล้วมั้งนั่นต้นมะพร้าวนั่นต้นแรกนั่นไม่น่ารอดนะครับดูท่าแล้วนะครับ เออ กินไปกินไปน่าจะไปหาต้นขนุนนะครับ ทุกคนว่าไหมครับต้นขนุนอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ น้องกัดบอกจะซน จอจอซนและดื้อได้แล้วค่ะ ไม่รอดหรอกต้นนี้นั่นไงเห็นไหมมันคือแผนของจุ๊บแจงนะครับผม มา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 กี่กี่กี่ มามามา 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 โอ้ยขนุนเต็มเลย ไม่ใช่มันไปหมดแล้วพอต้นขนุนนั่นนะฮะ ฮะ โอ้ยเอาขนุนมากินโชว์อีก ฮะ โอ้ย ขนุนมันหมดแล้วมั้งนี่ ทำไมมันดื้อแท้นี่ไหนเอามาโชว์หน่อยสิ ไม่ให้อีกนี่คือขนุน นะครับทุกคน โอ้ เต็มปากเลยต้นขนุนนี่ ฮะ ไปถอยไปเลย ถอยก่อนเร็ว ดูเอาขามา โอ้ โอ้ดันพ่อแต่ไม่ทิ้งต้นขนุนโอ้ยโคตรจะดีใจหรือเสียใจนี่เนี่ยเราเนี่ยฮะ แจง โอ้ พ่อก็ต้องช่วย ขนุนก็ต้องห่วง เนาะ เนาะแจง ฮะ ให้จุ๊บ ขนอนก่อนนะครับผม หลอกกี่ทีก็ยังได้ผลนะครับผม <laughs> ไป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 กินต้นโอ้ย จุ๊บแจงไม่ชอบให้ผมนอนนะครับเพราะกลัวผมเป็นอันตรายนะครับ เต็มไม้เต็มมือเลยนะครับผมทุกคน พี่แจงดื้อเดี๋ยวหนูเปี้ยเองนะครับผม แคปหลักฐานให้อากงดูนะครับผม <laughs> เนื้อหายดีแล้วนะครับผม